เบิ่งเด้อพี่น้องป้าเดือนยืนอยู่สะพานลอยอยู่ สี่แยกสะพานควายเด้อค่ะเด้อนี่ป้าเดือนยืนอยู่ทางนี้ เดือนสิถ่ายรูปให้เบิ่งโอ้ ตึกบันพุ่นเนาะ ตึกสูงๆ ป้าเดือนมา ถ่ายอยู่เทิงๆสะพานลอยให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่อีกมุมหนึ่งป้าเดือนถ่ายให้เบิ่ง มันย้อนแสงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อ ป้าเดือนถ่ายให้เบิ่ง โอ้ลงไปทางพุ่นยังค่อยสิไปป้าเดือนฮู้แล้วป้าเดือน โอ้ป้าเดือนไปผิดทางแล้วคันว่าจั่งซั้น ป้าเดือนสิลงไปทางพู้นทางไป ทางไปปฏิพัฒน์ ป้าเดือนสิไปทางไปปฏิพัฒน์ ไปโรงเรียนสามเสน สามเสนปฏิพัฒน์โอ้ต้องไปทางพุ่นเนาะค่ะเนาะ เกียบจะมุ้ยหลงทางเนาะนี่ เกียบจะมุ้ยป้าเดือนหลงทาง ไปทางใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ปีนนั่นขึ้นบันไดอันนี่มา เบิ่งพี่น้อง นี่สี่แยกสะพานควายเด้อค่ะเด้อ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะอีกฝั่งหนึ่งทางพุ่นก็ไปบิ๊กซี แป๊บเดียวก็ไปถึงบิ๊กซีแต่ว่าป้าเดือนบ่เข้าบิ๊กซีดอกมื้อนี้ ป้าเดือนสิเลยเมียบ้านเลยเพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดแล้วแล้ว ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อ ป้าเดือนยืนอยู่เทิงสะพานลอยสะพานนั่น อยู่ตรงสี่แยกกัน โอ้อันนี้ จังโก้โทรมา เจ้านายโทรมาตามป้าเดือนแล้วบัดนี้ ป้าเดือนยังบ่ได้รับสายดอก ป้าเดือนกำลังสิไป เจ้านายโทรตามแล้วไปโดนหลัง <laughs> โอ้ยโทรตามแล้วเจ้านายโทรตามแล้ว เขาโทรเข้ามือถือป้าเดือน ป้าเดือนกำลังสิลง อันนี้ป้าเดือนถ่ายเบิ่งเด้อค่ะเด้อบรรยากาศ น้องโทรมา ป้าเดือนยังบ่ทันได้รับสายอยู่ ป้าเดือนถ่ายคลิปแล้วมันก็สิรับสายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง สายตัดไปแล้ว ถ่ายบรรยากาศสะพานควายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนลงไปแล้วป้าเดือนจั่งค่อยสินั่น พอดีวินมอเตอร์ไซค์ อันวิน ป้าเดือนสิเรียกวินมอเตอร์ไซค์ไป เดินถ่ายคลิปจะเข้ามันไปเดือนค่อยสิลงไปเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคันผู้ใดคิดฮอดนั่นกรุงเทพนี่เด้อค่ะเด้อสะพานควายป้าเดือนกำลังยืนถ่ายรูปให้เบิ่งอยู่นี่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเจ้านายป้าเดือนโทรตามแล้ว สวัสดีค่ะ